สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาดูฟังก์ชันของเจ้า Manticore นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เปิดเครื่องเข้ามานะฮะ ผมจะคลิกเข้าไปที่ เฟืองตัวนี้นะครับ คือการตั้งค่า เนี่ยฮะใน Manticore เนี่ยในชุดการตั้งค่านี้ก็จะมีตั้งแต่ volume ก็คือเป็นการปรับ ดังเบานะครับ เสียง ของตัวเครื่องนะครับนี่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตั้งแต่ดูตั้งแต่ข้างบนสุดเลยเนาะ ก็จะเป็น <coughs> เมนู general setting ก็คือการตั้งค่าทั่วไปนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูตรงนี้ได้เลย มีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ภาษา มีหลายๆภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ใช้เป็น English แล้วก็ตรงนี้ vibration ก็คือ เสียงสั่น นี้เราไม่เอาแล้วก็ กดลูกศรซ้ายขวาเลือกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น lighting เป็นแสง ก็จะมีแสงแต่แสง จอภาพนะครับ ลงมาก็จะเป็น keypad ก็จะเป็นแสงปุ่มกดนี่ฮะ นี่นะครับเห็นไหม เพิ่มแสงเพิ่มอะไรได้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟข้างหลัง ซึ่งเราก็ปิดไว้ ถ้าไม่ได้กลางคืนก็ปิดไว้นะครับ มันกินไฟกินแบต ตรงนี้ก็จะเป็น soft key soft key ก็จะมีอยู่ 3 ปุ่ม soft key ก็คือตัว ปุ่มตรงนี้ข้างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ ปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้ 3 ปุ่มนี้เป็น soft key soft key ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเลือก โหมดไหนที่เราใช้บ่อยๆแล้วเราชอบแล้วก็สามารถใช้ 3 ปุ่มนี้ในการตั้ง soft key ได้ อย่างเช่นอันเนี้ย ปุ่ม ตรงเนี้ยผมเป็น recover speed อยู่ หรือจะเปลี่ยนเป็น frequency ความถี่ก็ได้อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ที่เราจะชอบ ได้เลย ส่วนปุ่มเนี้ยมันเป็น all metal เพราะว่าเวลาผมใช้เนี่ยผมก็จะ ตั้งปุ่มนี้เป็นหลัก ก็เลยใช้ปุ่มนี้เป็น soft key นะฮะ เอามาข้างล่างนี้ก็จะเป็น Ferrous Indication ก็คือเป็น บอกสถานะว่าไอ้นี่เป็นเหล็ก ก็จะขึ้นสีแดงข้างล่างใต้ ID นะครับนี่ก็ปุ่ม reset คืนค่าโรงงาน อันนี้ก็บูสำหรับการใช้ใต้น้ำ Software Info ก็ข้อมูลของการอัปเดตซอฟต์แวร์โน่นนี่นั่นนะครับ เรามาดูต่อไปก็จะเป็น Frequency ความถี่ ความถี่เนี่ย ของเจ้าตัวนี้มันเป็น Multi IQ Plus นะครับ ซึ่ง เป็นการใช้ความถี่ที่ค่อนข้างหลากหลาย เจอโลหะได้หลายประเภทมากกว่า ซึ่งแนะนำให้ใช้โหมดนี้นะฮะ แต่ว่าก็จะมีความถี่ 5 กิโลเฮิรตซ์ 10 15 20 40 ซึ่งแต่ละความถี่ก็จะ หาของไม่เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำให้ใช้ Multi IQ จะดีที่สุดเพราะสามารถที่จะ หาโลหะได้หลายประเภทมากกว่าครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสียงเตือนนะครับ สามารถเลือกเสียงต่างๆ ได้นะฮะมีหลายเสียงนะฮะจะเป็น normal ปกติ เป็น enhance เป็น depth เสียงก็จะต่างกัน โหมดต่อไปก็จะเป็น นี่ครับเสียงเป้าหมายเราสามารถเลือกได้ มีทั้ง 1 โทน 2 โทน 5 โทน แต่ 5 โทนนี้ก็จะ ต้องฟังดีๆฮะ มันก็สามารถปรับได้ เหมือนกันนะฮะ Region Tone ก็สามารถตั้งปรับเสียงได้ ปุ่มต่อมานะฮะตรงนี้ ก็จะเป็นเสียงโลหะเหล็กนะครับเราก็สามารถตั้งได้เหมือนกัน เสียงโน้ต เสียงสั่น เจอเหล็กแบบไหน เสียงประมาณไหนเนี่ยก็จะสามารถตั้งได้ ส่วนนี้ก็เป็น ขีดจำกัด ของโลหะเหล็กเราก็สามารถตั้งได้อยู่ใน ID map ครับอย่างเช่นเราเจอตะปูอย่างเงี้ยอยู่ในประมาณตรงนี้ เราก็สามารถตั้ง ตรงนี้ฮะ ได้ Ferrous limits ตั้งได้ เราก็จะรู้สถานะว่ามันเป็นเหล็ก ตรงนี้ก็เป็น discrimination pattern เป็นการ ตั้งค่าในการแยกโลหะนะฮะว่า โลหะชิ้นไหนเราไม่ต้องการอย่างเนี้ยผมตั้งไว้ จะตัดพวก ID 32 33 พวกแท็บ ฝากระป๋องแล้วก็พวกฝาเบียร์เอาออกไว้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น recovery speed ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของRecovery speed ก็จะเป็น ของความเร็วในการกู้คืนนะครับ ก็คือความเร็วที่เครื่องตรวจจับโลหะสามารถกู้คืนจากสัญญาณรบกวน ความเร็วการกู้คืนที่สูงขึ้นจะช่วยให้เครื่องตรวจจับโลหะเนี่ย ทำงานได้เสถียรมากขึ้นครับ แต่ก็อาจทำให้พลาดวัตถุบางประเภทเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น ground balance ก็คือการปรับสมดุลพื้นดินนะครับปุ่มนี้ ปุ่มต่อมาก็จะเป็น noise cancel ก็คือการตัดเสียงรบกวน ฟังก์ชันที่ช่วยตัดเสียงรบกวนเนี่ยจากสภาพแวดล้อม การเปิดใช้งานตัดเสียงรบกวนก็จะช่วยให้เครื่องตรวจจับโลหะเราเนี่ยทำงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดค้นหา โหมดค้นหาเราจะมี 3 โหมดใหญ่ๆที่จะเป็น search mode all terrain เนี่ยนะฮะ แล้วก็นี่ fast all terrain high trash reject ตัดขยะพวกหูฝานะ แล้วก็โหมดชายหาด นี่ก็จะมีซ่อนกันอยู่ทั้งหมด 4 โหมดของชายหาดนะฮะ แล้วก็เป็นหาทองนี่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น volume การปรับดังเบานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ โหมดของ การตั้งค่าทั่วไปทั้งหมดของ Manticore นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ดูกันว่าการตั้งค่าหรือ ID map ดูอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ